สวัสดีครับ วันนี้พาพี่น้องมาทงไฮ่ทงนาคือเก่าเนาะครับเนาะ วันนี้มาเบิ่งควายครับ มาเบิ่งดาวเด่นประจำคอกครับ ในอนาคตก็สิเป็นดาวเด่นล่ะพี่น้องเอ้ย สิให้เขาเป็นดาวเด่นเขาจะได้เป็นดาวเด่นบ่พี่น้อง เนี่ยสามตัวเนี่ย <laughs> อันนี้ก็น้องเพชรครับ ส่งคือกูมูครับ เพราะแม่เขาก็ใหญ่เติบ อันนั้นก็ไอ้ที่ย่างมาจะได้เป็นดาวเด่นบ่พี่น้อง กลับมาเบิ่งกันเนาะพี่น้องเบิ่งกันยาวๆครับ อันนี้เขาก็อยู่ประมาณ 8 เดือน 7 เดือนครับ 6 เดือน ไล่ๆไปเลยครับ 8 7 6ครับ ไล่ไปพุ่นแล้วครับ กำลังมีน้ำมีเนื้อขึ้นมาครับ ฉีดยาถ่ายพยาธิให้แน่แล้วก็ฉีดบำรุงให้เขาแน่เนาะครับ ให้เขาได้ เจริญอาหารให้เขาได้ถ่ายพยาธิ ให้มีน้ำมีเนื้อให้ได้ ใหญ่ว่าซั่นเถาะพี่น้อง ถ้าบ่ฉีดเลยมันก็บ่ได้เพราะว่า มันเป็นพยาธิเนาะ ก็ต้องฉีด แน่ครับพี่น้อง จังเขาสิได้อ้วนนะพี่น้อง หญ้าก็พอมีอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย พอได้เขาได้เล็มอยู่ดอก น้องเพชร นี่แหละครับมือใหม่เลี้ยงควายครับ เขาหิวน้ำพี่น้อง ตักน้ำไว้ให้เขากินครับ ควายนี่กินหญ้าดีดีเด้พี่น้อง กินหญ้าดีกว่างัวหลายครับมันขนาดเหี่ยนๆเขาก็เล็มเด้พี่น้อง ถ้าแม่นงัวนี่ บ่กินเด้เนี่ยจังซี้ เบิ่งเขาก็เล็มแป๊บๆๆของเขาไป จังซี้เขาก็กินได้ครับอยู่ได้ ถ้าแม่นเป็นงัวเรียบร้อยครับบ่กิน เสยตุยแล้วพี่น้อง กินหญ้าดีคักพี่น้องเอ้ย เล็มดุดเล็มดุดกัดดุดกินครับพี่น้อง นี่แหละควายมันดีหม้องนี้อะพี่น้องเลี้ยงง่าย กินหญ้าเก่ง ข้อเสียของควายก็คือถ้าบ่มีฮ่มนี่ก็เรียบร้อยครับพี่น้อง เขาต้องอาศัยฮ่มเงาเป็นหลัก ยามเที่ยง บ่ต้องยามเที่ยงดอก แดดร้อนๆยาม10 โมงนี่ก็ แดดร้อนเดะ10 โมงนี่ก็ต้องเอาเข้าฮ่ม ให้กินน้ำให้น้ำแล้วก็เอาเข้าฮ่มพี่น้อง วันนี้ก็บ่ายๆแก่ๆ4 โมงพู้นแหละ ก็เอาออกล่าม อีกทีหนึ่งเอาออกล่าม กลางแจ้งประมาณนั้นแหละ ก็ควายเขาสิมีส่ำนี้แหละ แต่ว่าเรื่องกินหญ้านี่บ่ต้องพูดถึงครับเบิ่งเขาดุดกินปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลย จุยกินดุดกินนำตอเฟืองอะพี่น้องแต่ว่าถ้าเป็นงัวนี่ ได้มาแต่ปลายเป็ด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  ย่างเหยียบ <laughs> ย่ำอยู่นั่น <laughs> แซ่บบ่ล่ะ น้องเพชร อีหลาย อีหลายจะเป็นดาวเด่นคอกบ่ ถ้ารุ่นต่อไปแหละรุ่นต่อไปก็สิใหญ่พี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นแม่พันธุ์ รุ่นต่อไปก็ รุ่นลูกเขาอ่ะพี่น้องรุ่นลูกไอ้ นี่แหละ รุ่นลูกซุมนี่แหละ มันนี่ก็สิใหญ่ ใหญ่ไปเรื่อยๆนะพัฒนาไปเรื่อยเนาะพี่น้องเนาะเราก็สิพัฒนาสายพันธุ์ไปเรื่อย สายพันธุ์แบบบ้านๆเฮานี่แหละแต่ว่าสิพัฒนาไปเรื่อยนะพี่น้อง อยู่ในช่วงเริ่มต้น ผมก็มาอยู่ได้มาเลี้ยงงัวได้ เข้าปีที่3ปีนี้นะพี่น้องเข้าปีที่3ปีแรก ปีที่แรกก็ผสม มาปีนี้ก็ออก เอ้ยปีแรกผสมมาปีที่2ก็เริ่มออกนี่ก็เข้าปีที่3เข้าปีที่3เลี้ยงงัวเลี้ยงควายมา3ปีแล้วก็ได้ควายประมาณ6ตัวพี่น้อง แม่ตัวแม่ไอ้ แม่พันธุ์3ตัวก็ออกลูกมา ตัวผู้ตัวหนึ่งตัวแม่2ตัว ก็จะได้แม่พันธุ์เป็น5ตัว ก็สิพัฒนาไปเรื่อยๆพี่น้องพัฒนาให้เขาแบบ เขาเป็นแบบ ให้เขาได้โครงสร้างสูงใหญ่อะประมาณนั้นล่ะ ผมคิดว่ารุ่นต่อไปก็สิใหญ่น่ะรุ่นลูกเขาไอ้ซุมเนี่ย สิใหญ่ไปเรื่อยอะพี่น้อง เราก็สิพัฒนาไปเรื่อย เพราะว่าเราบ่มีทุนไปซื้อแบบใหญ่ๆมาเลยเนาะพี่น้อง จั่งซั้นเรา ก็ บ่ถึงอะพี่น้องพูดง่ายๆก็คือบ่ถึง เราเอาพัฒนาแบบนี้แหละไปเรื่อยๆพี่น้อง โตสองโตก็พัฒนาไปเรื่อยมันก็สิโครงสร้างมันก็สิใหญ่ไปเรื่อย คลิปนี้ก็ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะเอา ควายน้อยมาฝากพี่น้องครับว่า แต่ละมื้อแต่ละเว็นเขาเป็นจั่งใดแหน่ครับ โอกาสหน้าพ้อกันใหม่เนาะครับเนาะสวัสดีครับ